Facehook
โอเค เฮ้ยเข้ามาเม้นสิเข้ามาเม้นเลย Voice เม้นกับ Facehook Facehook Facebook Voice เม้นเม้นเด็กเม้นเลย
Facehook
สนับสนุนโดยโอเคฮุกสนุก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใครอ่ะ
โอเคค่ะแม่สมุทรสาครค่ะ
สวัสดีไมค์ด้วย ไม่ได้คุยกันนานเลยนะไมค์
ไม่คุยกันนานอะไร
ไม่ค่อยได้คุยอ่ะเขาลืมแล้วว่าคุยตั้งแต่เมื่อไหร่
นะคะใช่สีมาไม่สำคัญเลย
นานไง มางอนกันหน้าไมค์ทำไมเนี่ย
Oh my god
ถามไมค์หน่อยถ้าไฟดับเนี่ยไมค์จะจับอะไรอ่ะ
ก็ไปแช็คที่มาจุดเทียนไงคะ
อ๋อจับเทียนมาจุด ใช่ปะ
ไปค่ะ
บ้านเรายังบ้านเรายังใช้เทียนอยู่อีกเหรอ
ค่ะแบบบ้านนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออใช่ไหมแล้วส่วนใหญ่นี้จะเป็นเทียนพรรษาด้วยไปเอาที่วัดมา
อืมงานโนราบ้านที่ที่จริงอะค่ะ
อ๋อดูบาปเนอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใครครับเนี่ย
โอเคฮกอาร์มแม่ครับ
อาร์มจังหวัดแพร่อีกแล้วเหรอ
ไม่รู้
<laughs> เอาดูงงๆเอาวันนี้อาร์มวันนี้ให้ตอบประเด็นของเรานะครับวันนี้ถามว่าถ้าเกิดไฟดับแล้วเราจะจับอะไรครับ
จับอะไรที่มันกลมๆยาวๆแล้วก็ใหญ่ๆครับ
เฮ้ยคิดมากนะเว้ย แกช่วยระบุได้ปะว่ามันคืออะไร
ไฟฉายครับ
อ๋อไฟฉาย อุ้ยถ้าเกิดทะลึ่งมานี่มันจับตีขาเสียเลยนะ ไอ้กลมๆยาวๆใหญ่ๆนี่ฉันก็แบบคิดเยอะเลยแต่ว่าคิดไม่ถึงว่าเป็นไฟฉาย คิดไปอีกอย่างหนึ่งอะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคฮุกบอลบีบีแพร่ครับ
น้องบอลบีบีจากแพร่ด้วยนะครับน้องบอล
อ่า
น้องบอลสงกรานต์เที่ยวไหนมาบอล
อืม
สงกรานต์ก็เที่ยวในเมืองนะครับ
แม่สงกรานต์นี่ว่าเที่ยวเขาใหญ่แม่นะครับถ้าเล่นแบบนี้มาละฮา นะครับสงกรานต์เที่ยวเขาใหญ่นะครับ
เออมันมีปัญหาอะไรกับนาตาลีอะครับ
นาตาลีอะไรครับ
อ้าวเขาเลิกกันแล้วไม่เหรอ
อ๋อบอลบอลพาราดอนโอ้
เล่นเก่าไป
คนละบอลครับ
คนละบอลคนละบอลนะครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค บอลบอลไฟดับจะจับอะไรฮะ
ก็จับไม่ขีดมาจุดเลยครับมันดับ
เป็นไง
เออว่ะ
เด็กเนี่ยไฟดับปุ๊บจับไม้ขีดมาจุดนะครับแล้วก็วางลงบนโซฟาให้ไฟมันไหม้นะครับโอ้ยสว่างนะครับ
ไม่ใช่
แม่จุดไม่ขีดก้านเดียวไงมันไม่สว่างพี่ต้องจุดระวางบนโซฟานะครับ
เออเออเออ
Facehook
โอเค เฮ้ยเข้ามาเม้นสิเข้ามาเม้นเลย Voice เม้นกับ Facehook Facehook Facebook Voice เม้นเม้นเด็กเม้นเลย
Facehook
สนับสนุนโดยโอเคฮุกสนุกโดน